เย้มาแล้
โอ้
วเริ่มเล่นเกมดีกว่า
ย ชิบหาย
ไอ้สัตว์ เฮีย อะไรมึงเนี่ยไม่พูดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะอย่ามึงมึงไม่เอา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 
เฮ้ย อีหานี่ อีอีหา อีหานี่อีหานี่อีหานี่
ไม่เล่นกูนะห้ามเล่นกูนะกูขอ
อย่าเหมือน
อย่าเล่นกูนะ
อย่าเหมือนรอบที่แล้วนะ
คือ
คืออันนี้อ่านมาหลายรอบแล้วไง
ไม่ได้ตั้งใจ
แม่งเสีย
ลืมเออ
อุ้ย
เอาแบบแบบ
พี่นี่ยิ่งกว่าอึ้งอะยง
ไม่เอาอะยงไม่เล่นดิยง
ยง มึงไปให้ใครก็ได้เล่นไป
เอ๊ะนี่นี่นี่เห็นเห็นเหมือนเขาปะไอ้ตรงเนี้ย
แม่ง
โอ้ตาลายมั้งมัน
อะไร
<laughs> เหมือน
น้อยอะ
จังแม่ง
เออช่างแม่ง
เนี่ยอโยโยเข้าดีกว่าคือแรกนะฮะ
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
อย่างที่เป็น
ไป เอลซ่ามาแล้ว ไม่อยากจะเก็บอีกต่อไป
เก็บ อีกตอบ มันเป็นอาการของคนที่หลอนจนกลัว
นี่คืนที่หนึ่งนะครับ
แล้วตอนนี้อยู่กับแสบเดอะแสบหรือแสบนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับน้อง
น้องรินค่ะ
ลิ้น
ลิน
โอเคลิ้นก็ลิ้น
รอเรือ
ลิ้นไม่เอาดิลิ้น
เออแล้วแต่
เอาที่สบายใจใช่ไหม
รอเรือสระอีนอหนู
มึงไม่ค้างดิ
รอเรือสระอีนอหนู
เย่ โอเยโอเย รอบที่แล้วแม่งค้างเจ้าค้างเลย
ไม่คือทำไมเพิ่งมาแนะนำตัวตอนนี้วะ ทำไมพรุ่งนี้ไม่แนะนำตัวทำไมไม่แนะนำทำไมไม่แนะนำตัวพรุ่งนี้เลย
Show stage backstage ก็พรุ่งนี้ก็โอเคนะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเล่นไง
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เออ
เอาคือเทปนี้จะลงแค่อืม
คืนแรกพอ
คืนแรกพอเพราะว่า
ทำไม
ใช้เวลาใน YouTube มัน
สองคืนเถอะสองคืนเถอะ
ไม่ ไม่ไม่คือเน็ตเราไม่พอนี่
เอา
ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็อาจจะลงคืนแรกก่อน ซีซั่นกันไปก่อนขออนุญาตทำใจก่อน โอ้เยโอ้เยโอ้เย
เออ
ทำไมตีทำไมแม่งเที่ยงคืนแล้วแม่งแบตไปนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กูนั่งเล่นก่อนเลย ไม่รู้กูนั่งเล่นก่อน
<coughs> ช่วงเนี้ยมันควรจะนั่งเล่นก่อนเว้ย
เออรู้แล้วน่ะ
ไอตีสามอ่ะไอตีสามค่อยมาแบบ
เดี๋ยวเราใส่หูกระต่ายรอก่อนนะคะเราจะเนียนกลับไปกับน้องบอนนี่ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะซื้อที่เอ่อบิ๊กซีเฮียแล้วโฆษณาให้เขาทำไมเนี่ย
บอนนี่ โฆษณา ตีสามค่อยมาระแวงอีกที
เอ๊ะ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 กูรู้นะมึงกูรู้นะมึง กูรู้นะมึง
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่มีรูปอะไรอะเยอะแยะเลย
Girls Hallelujah ฮะ
ฉันเกลียดคัพเค้กนี่จัง
อีเค
ที่หนึ่งแล้วมันเริ่มขยับ
อีสมูทตี้อีสมูทตี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียง เสียงเหมือนแบบ
เสียงมันแบบมี
หุ่นยนต์ขยับอ่ะ
มีหาอะไรโดนมีหาอะไรโดน
น่ะขยับขยับ
ฮ่า มันค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเวลามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม่งก็ขยับขึ้นเรื่อย
ไม่เอาดิไม่หลอนตัวเองดิไม่หลอนตัวเองดิ
ๆโอ้ หนูไม่ร้อนหรอกพี่อะร้อนนะ
โหยอย่าประจานไม่เอา
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยจริงๆ
แล้ว แม่งมีแต่คนเชียร์ให้เราแบบออกมาเล่นเกมนี้ซึ่งแบบ
แม่ แม่
กลัวจัง
บอกแล้วนะว่ามาเล่นเป็นเพื่อนนะ
เชื่อ
บอกแล้วนะ
ไม่รู้ไม่รู้งอน
อะไรวะ
อะไรอ่ะเฟดดี้ตรงเนี้ยอะไรมา my birthday ปะ น่าจะเป็น my birthday แล้วก็
มองไม่เห็น
เหมือนเฟดดี้เลยตรงเนี้ยแล้วเงี้ยก็เป็นบอนนี่ส่วนนี้อีคัพเค้กไปไกลๆไปเนี่ย
อีคัพเค้ก
ดูก่อน
อีสมูทตี้ด้วยวะ
ไม่ไว้ใจ
อีสมูทตี้ด้วยวะ
ไม่มีนี่สมูทตี้ไหนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่า
ไอซีซีโอดับเบิลยูดู
ไม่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 พูดไม่พูดไม่เอาไม่เอามันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวตอนนี้คือ channel ของเรา เนี่ย
อย่ากรีดอย่ากรีด ใจเย็น
เมื่อกี้
เฮ้ย ชิบหาย
เฟด เฟดดี้จริงๆ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เฟดดี้จริงๆนะเว้ย
เครื่องเครื่องเรามันแฮงหรือว่าแม่งมาจริงๆวะ ไอ้รอบที่แล้วแม่งก็ภาพหลอน อันนี้
ดำพ่องกูขาว
ดำไหม
อุ้ยสัตว์กู
โอ้ยค่ะ อุ้ย
กูบอกแล้วกูขาวมึงอย่ามาดำกูไม่ดำกูขาว
ดำ
ดำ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 พ่องไงสัตว์
ดำ ดำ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 
ดำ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 มั่งอะ โคละดำ
เอ้ย อันนี้มันทำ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  โอ้
ตีสอง
ตีสองตีสามแล้วเราค่อยมาระแวง
ในวันด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเริ่มใจเย็น ใจเย็นหน่อยใจเย็นใจเย็น
แล้วจะพูดให้เสียทำไมวะเนี่ย
ใจเย็น
พอพอ stop it ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคะเดี๋ยวก็สน เอาที่สบายใจเลยมึง ไอ้ไม่ถ่ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันถ่ายแล้วเราอยู่ที่ cam cam หนึ่งบีป่ะ
วิ่ง ว่ะ โอ้โห เรา เราทำหาดีวะเนี่ย
ดำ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 มึงอะตลอดเลยคนแรกอะ
ใคร
อีเฮียบอนนี่
อุ๊ยหานี่
เฮ้ยอย่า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  มือโดนมือโดนมือโดน
อย่านี่ แม่งเพลงเขาเอ้ยแม่ง
มามามาเปิดเพลงกันหน่อยเฮ้ยตีสามแล้วตีสามแล้วเปิดเพลงหน่อยแล้วจะได้หายร้อน
ตีสาม
อย่าเพลงเอาสักเพลงจัดสักเพลงดิ
เดี๋ยว
ตืด
คิดก่อน
ตืดเพลงตืดได้ปะอยากได้เพลงตืด
ตืดตืดไม่มี
มีเหรอ
เดี๋ยว เอาเพลงเก่าอีกเพลงหนึ่งมา
Let it go can't hold you back anymore
Animal Animal Animal
anymore <laughs> เอาใหม่ เจอเวล
Come back and
the door out the door ไปเลยมึงออกไปเลย Night tonight
เฮ้ยเปิดเพลงเข้าว่า
to be seen มึง out the door ไปเลยสัตว์
Kingdom of Desolation
Relation It looks like I'm the queen มันมาแล้วปิดปิดมึงปิดเลย
Get the Queen ชิบหายเป็ด อุ้ยปิดแทบไม่ได้ เล่นเล่นหาเล่น
เฮ้ยชิปแล้วมึงกูโดนหลอกแน่
หาย แม่งเข้ามากหาเอ้ย เข้าเข้าจน โอ้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ตีสี่แล้ว ไม่ไม่ แป๊บนึงจริงจังแป๊บ
ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
มันมาแล้วไง บ้ายังไง เกี่ยวไหม เฮ้ย
เราเราไม่จะลุกจะท้าเลยนะครับแต่พี่แบบ
แป๊บนึงนึง
เหมือนจะแบบเกรงมาก
เก่ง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 มาก
เพราะพี่เป็นคนเล่นไง
ใช่ใช่ อ๋อ
โอ้ย หายหาไม่เจอโดนนั่นไงกูว่าแล้ว
อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
ด่าเลยด่าเลยบอนนี่โดนด่าชิบหาย แล้วไอ้ ไอ้พี่เป็นอะไรพี่ไก่วะ เฮ้ยดูก่อนมันไปยัง
ยังอยู่ยังอยู่น่ะน่ะตรงเงาอ่ะ
แม่งเอ้ย ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
อธิบายยังไง
แล้วพี่ไก่ตอนนี้แม่งหายด้วยชิบหายเลย
อยากเปิดล่อฟ้าให้มันเข้ามาจริงๆ แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้เว้ยเราตอนนี้เราเล่น
เป็ดอยู่ไหนวะ
ฮะ
เป็ดอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ เนี่ยตอนนี้เสียงข้างๆอ่ะมันอยู่ข้างๆข้างข้างซ้ายเออข้างซ้ายสำหรับเรานะที่เราเล่นอ่ะ
ก็อีบอนนี่ไง ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่ไม่บอนนี่ยังอยู่
บอนนี่แหละ ถ้า ฝั่งซ้ายที่เราเล่น
ฮะ
ฝั่งซ้ายที่เราเล่นก็ฝั่งนี้
ก็ฝั่งนี้ไงที่เราเล่นน่ะเออถูกแล้ว
เออ
เนี่ยฝั่งฝั่งขวาเนี่ยฝั่งซ้าย
เออ แล้วเป็ดมันมาฝั่งซ้ายยังไง
แม่งไปหา ไอ้นี่พิซซ่าแดกแล้วมั้งเชื่อพี่
อ๋อ ก็อีบอนนี่แหละอุ้ยไก่เอ้ยอีเป็ด
มันยังอยู่ ตีห้าให้กูเถอะกูขอร้อง
จะเรียกไก่หรือเป็ดก็ได้นะแม่งเอ้ย
ก็
ตามจริงมันคือไก่
อ้ายไปแล้ว
ตามจริงมันคือไก่
ไปแล้วไปแล้วเพื่อน
แต่ แต่เรียกกันว่าเป็ด โอ้ช่างแม่ง
ตีห้าแล้วค่ะ จะจะดีดับปะปะ
ใกล้ละใกล้เลิกละ
อุ้ยเหี้ย
นี่ฮะฟัน
มันมาแล้วไง
ฟัน ฟันทุเรศมาก เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่งหกโมง
เออเออเออ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่งหกโมง
รออยู่รออยู่ มาดิอย่ามาท้ายสายไฟนะอีดอกกูไม่ตลก เฮ้ย อย่าเคาะดิ อย่าเคาะ
ขอให้มัน
คือกูเล่นปะ
ขอขอให้มันเป็นลาง เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
รางรางรถไฟปะ
วันนี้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  เออพี่แล้วแต่
เอาที่สบายใจ
แล้วแต่ มันมาหรือยัง มันอยู่ไหน
สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะหกโมงให้กูเนี่ย หกโมงให้ทีเธอ
เย้ มา tag team เย้
เย้อีกรอบ เอาละค่ะ
Do you wanna จบเพลงแค่นี้ก่อนค่ะ
ไป ไปไปไปก่อนค่ะนี่พอแค่นี้ค่ะ
มันมัน ค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน
โอ้โห
รอบหน้า